กล้องวงจรปิดจำเป็นไหมต้องมีที่ปรึกษาหรือไม่จำเป็นนะครับ ฟังคลิปนี้จบได้คำตอบเลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่อง phan_tnk style นะครับ จากประสบการณ์ทำกล้องวงจรปิดมามากกว่า 10 ปีนะครับ เจอลูกค้าหลากหลายแบบนะครับ การที่เรามีที่ปรึกษานะครับ เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยนะครับ เพราะจำเป็นตั้งแต่ตอนที่เราเลือกสินค้าไปใช้งานแล้วนะครับ เพราะบางทีลูกค้าหาข้อมูลตามอินเทอร์เน็ตเองเนี่ยอาจจะได้ข้อมูลแค่บางส่วนนะครับ พอเลือกสินค้าไปใช้งานจริงๆ อาจจะไม่ตอบโจทย์กับพื้นที่ที่ลูกค้าต้องการใช้งานจริง ๆ นะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้เคสหนึ่งนะครับ เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ ลูกค้าซื้อกล้องใส่ซิมจากออนไลน์มานะครับ ลูกค้าใช้งานไม่ได้ ลูกค้าก็เดินหาร้านหลายๆร้านค้าเลยเพื่อจะให้แนะนำว่าสินค้าตรงนี้ทำไมใช้งานไม่ได้เกิดจากอะไร พอลูกค้าเดินหาหลาย ๆ ร้านก็ไม่รู้จะเข้าร้านไหนนะครับ พอเดินมาเจอที่ร้านก็ได้พูดคุยกันนะครับ ว่าสินค้าซื้อมาอาการเป็นแบบนี้แบบนี้ ผมก็ได้ลอง test สินค้าตามที่ลูกค้าบอกดูนะครับ แล้วก็ลองเอาซิมแต่ละค่ายมาใส่ดูว่าเกิดที่ซิมหรือเปล่า พอลองใส่ test ทั้งหมดแล้วก็ยังใช้งานไม่ได้นะครับ แล้วเราก็คุยความต้องการของลูกค้าจริงๆว่าความต้องการของลูกค้าจริงๆอ่ะต้องการใช้งานแบบไหนพี่ เขาบอกว่าพื้นที่ที่ลูกค้าใช้จริงๆเนี่ยไม่มีอินเทอร์เน็ต แต่เขาอาจจะมีข้อมูลแค่ว่าต้องใช้แบบกล้องใส่ซิมอย่างเดียว เขาเลยเลือกกล้องใส่ซิมมา พอเลือกกล้องใส่ซิมมาแล้วดันใช้งานไม่ได้อีก แต่ที่จริงพื้นที่ที่ลูกค้าต้องการจริงๆเนี่ยเขาต้องการใช้กล้อง 2-3 ตัวด้วย ผมเลยแนะนำไปว่างั้นพี่ต้องใช้เป็นเราเตอร์ใส่ซิม พี่จะได้ซื้อซิมใส่แค่เบอร์เดียว ประหยัดค่าใช้จ่ายตรงนี้ด้วย แล้วก็สามารถใช้กับอุปกรณ์อย่างอื่นได้ด้วย ถ้าเรามีที่ปรึกษาให้แบบนี้ มีร้านที่แนะนำให้แบบนี้นะครับ เวลาเลือกสินค้าไปใช้งานเนี่ยมันก็ตอบโจทย์กับความต้องการที่เราใช้งานจริง ๆ สรุปนะครับ กล้องวงจรปิดมีที่ปรึกษาเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยครับ เพราะเวลาเราใช้งานหรือเพิ่มกล้องเนี่ยเราสามารถให้เขาแนะนำและก็ปรึกษาว่าเราต้องการใช้แบบไหนจะได้ตรงโจทย์กับสิ่งที่เราต้องการได้เลยครับ หากช่องนี้มีประโยชน์นะครับ กดติดตามไว้นะครับ ผมจะมาแชร์ข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับกล้องวงจรปิดแบบนี้ให้ตลอดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ